อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวนะคะ นี่ชำระล้างรอยเลือดนะคะ หวังว่า
Fail.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมากับโอporcony คนเดิมนะคะ แล้วก็เกมยันเดเระเช่นเคยนะคะสำหรับ mod นี้นะคะ ทุกคนเองก็น่าจะแบบว่าคุ้นหน้าคุ้นตากับผู้หญิงคนนี้นะคะ ว่าเขาคือใครนะ เขาคือน้องสาวของรุ่นพี่นั่นเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวปอเนี่ยจะกลับมาเล่นต่อนะคะ เพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยซึ่งมันนานมากๆแบบว่าเป็นปีแล้วปะเออคือแบบมันนานมากๆเลยนะคะ คือรู้สึกว่าเฮ้ยยังเล่นน้องเนี่ยไม่คุ้มเลยนะคะ โอ้ว้าว สวัสดีค่ะรุ่นพี่นะคะ และนี่คือเป็นห้องนอนของดิฉัน ถามว่าทำไมต้องกลับมาเล่น mod นี้คะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ ทุกคน เป็น mod ที่โคตรน่ารักมากๆเลยนะคะ เออ ขอเน้นเลยว่าน่ารักจริงๆนะคะ ทุกคน ดูดิ ถุงเท้าโคตรน่ารักอะแล้วก็บอกว่ามีกงมีกิฟต์ด้วยนะคะ ไปค่ะทุกคน ปอจะมาสังหารนะคะ ให้ได้เยอะกว่าคลิปที่แล้วนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วนะคะ คือปอเนี่ยฆ่าไปแบบว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ทุกคน วู้วู้ดูสิ อันนี้คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยมาเล่นใหม่เลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ค่ะทุกคนค่ะ มันคือ อ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ ทุกคนจำฉากนี้ได้ไหมคะว่าปอเนี่ยเคยมาเล่นแล้วนะคะ แต่ว่าก็นั่นเลยค่ะทุกคนคือรู้สึกว่า mod นี้นะคะ จะเป็น mod ที่เขาเนี่ยอัปเดตเรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งทำให้ภาพนะคะมันสวยขึ้นแล้วก็น่าเล่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอุ้ยอันนี้คือเป็นความลื่นของ mod นะคะ คือแบบลื่นมากๆเลยค่ะ ไม่กระตุกเลยนะคะ สวัสดีค่ะรุ่นพี่นี่ และฉันก็อยู่ในห้องนอนของฉันนะคะ โคตรน่ารักเลยนะคะ และนี่คือกระเป๋าของดิฉันค่ะ เป็นกระเป๋าที่ข้างหน้าเนี่ยเราจะวาดนะคะ รุ่นพี่แล้วก็เราอยู่ด้วยนะคะ น่ารักมากๆ สวัสดีค่ะ ฮะ เขาบอกว่าถ้าเรากด F เนี่ย เราฆ่ารุ่นพี่ได้เหรอ บ้า มันฆ่าไม่ได้นะคะทุกคน โอ้นี่ยังไงทุกคน อันนี้คือเราก็มาอยู่ที่โรงเรียนแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทุกคนค่ะ คือเขาเนี่ยอัปเดตใหม่จริงๆนะคะ คือตอนแรกเนี่ย เอิ่มข้างหน้านะคะ ไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือมีขนม มี candy นะคะ แล้วก็มีแบบว่าลูกโป่งเต็มเลยนะคะ แล้วแบบเป็น mod ที่แบบ โอ๊ยเดี๋ยว โอ๊ย รุ่นพี่เป็นอะไรไปคะ ดู เมื่อกี้คือรุ่นพี่อะแบบว่าตามติดเราเนี่ยเหมือนวิญญาณเลยนะคะ อุ้ยน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนดูสิ อุ้ยดูดิขนมขนมโคตรน่ากินเลยค่ะ มันคืออะไรนะ ลูกอมใช่ไหมเออ แล้วคือเราเนี่ยถือกระเป๋ามาโรงเรียนด้วยนะคะ คือแบบ น่ารักมากค่ะนี่แหละค่ะก็เลยเป็นเหตุผลที่ปอเนี่ยมาเล่นเอิ่ม mod นี้ต่อนะคะเอาละค่ะรุ่นพี่โอ้เดี๋ยวนะครับก็คือตรงนี้นะคะมีเอิ่มมีหมีด้วยค่ะแล้วก็เป็นหมีที่ว่าเราเนี่ยเอาไว้ฆ่าคนได้ด้วยนะคะแล้วก็นี่ค่ะมันคือช็อกโกแลตนะคะเป็นอาวุธเหมือนกันนะครับเฮ้ยหุย อุ้งเท้า อุ้ยทุกคนอุ้งเท้าแมวโคตรน่ารักเลยแล้วก็มี candy ด้วยนะคะเอ้าแล้วรุ่นพี่อ่ะมันเดินตามทำไมเนี่ยออกไปได้แล้วออกไป งั้นเราจะฆ่าใครไม่ได้เลยนะคะคือรุ่นพี่อย่าตามมาได้ไหมคะทุกคนแบบนี้ก็แย่นะสิคือปกตินะคะรุ่นพี่อยากจะไม่ตามเรามานะคะแต่ว่ารอบนี้คือตามมานะคะอย่าตามมา อย่าตามหนูมานะคะรุ่นพี่ทุกคนเฮ้ยดูดิน่ารักมากอ่ะชอบอ่ะคือแบบบอกเลยว่าคลั่งมากๆเลยนะคะตอนนี้นะคือแบบดูดิคือปอชอบอันนี้มากเลยอ่ะเพราะว่าปอเนี่ยชอบเอิ่มอุ้งเท้าแมวอยู่แล้วนะคะน่ารักมากๆเลยครับเออแต่ว่ามันคืออาวุธของเรานะคะเฮ้ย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 เราเจอยันจังว่ะอยากรู้ว่าถ้าปอเอาอุ้งเท้าเนี่ยฆ่าคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับสวัสดีครับ มันคือ มันคือมีดเหรอ อุ้ย สยองขวัญเหลือเกินเอาล่ะเดี๋ยวปอขอลองเอิ่มอันนี้ดูบ้างเรากันนะคะมันคือหมีนะคะทุกคนดูสิเราจะเอาหมีนะคะไปฆ่าคนกันดีกว่าเฮ้ยเธอจะไปไหนเหรออ๋อ จะไปเข้าห้องน้ำเหรอจ๊ะปวดขี้เหรอมีคนเข้าห้องน้ำอยู่ <laughs> มีคนเข้าห้องน้ำอยู่นะคะอุ้ยแอบดูค่ะอุ้ยโห กดส้วมโคตรดังเลยอ่ะ <laughs> กำลังล้างมือเหรอจ๊ะ <laughs> นางคือ โคโคนะเฮ้ย รุ่นพี่ ไปดีกว่า เราต้องรีบหนีรุ่นพี่นะคะอืมวู้ฮู้หนีรุ่นพี่ดีกว่าอุ้ยก็คือ รุ่นพี่เจอศพค่ะทุกคนอุ้ยไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรุ่นพี่รุ่นพี่ตามมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมาอย่าตามมารุ่นพี่โอ้ไม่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 มันต้องไม่เป็นแบบนี้ทำไงดีล่ะคะทุกคนรุ่นพี่ตามมาไม่หยุดเลยอะนี่คือเราเนี่ยกลายเป็นน้องสาวที่เก็บกดนะคะเพราะว่าเราเนี่ยโดนรุ่นพี่นะคะตามติดชีวิตตลอดเลยนะคะก็เลยกลายเป็นเด็กเก็บกดหรือเปล่าเนี่ยเออไม่ได้การแล้วค่ะอาบน้ำก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวรุ่นพี่เห็นค่ะไปดีกว่าค่ะทุกคนอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวนะคะนี่ชำระล้างรอยเลือดนะคะหวังว่า คือหนูเนี่ยแก้ผ้าอยู่นะคะรุ่นพี่ห้ามทำแบบนี้นะคะคือเมื่อกี้คือปอแบบว่าตกใจแรงมากๆเลยค่ะไม่คิดว่ารุ่นพี่จะตามเรามาด้วยนะคะทุกคนเออดูสิรุ่นพี่ตามมาไม่หยุดเลยค่ะทำไมรอบนี้เนี่ยมันถึงเล่นยากกว่าเดิมวะก็เพราะว่ารุ่นพี่อะนะมันเป็นตัวจุ้นจ้านยังไงล่ะคะทุกคน
Does this look like a club to you? Beat it.
นี่ค่ะเออทิ้งเลยค่ะทุกคนและเราก็จะไปฆ่าคนต่อนะคะเพราะ ว่าเราเนี่ยอุตส่าห์เอากระเป๋ามานะคะกระเป๋าเนี่ยมันคืออาวุธนะคะไม่ใช่กระเป๋าจริงๆนะคะทุกคนเออแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องขังรุ่นพี่แล้วนะคะเราต้องรีบไปฆ่าคนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวรุ่นพี่เนี่ยจะตามมาทันนะคะต้องไปหาคนที่แบบว่าอยู่คนเดียวค่ะอ๋อใช่แล้วขึ้นข้างบนเลยค่ะมีแน่นอนนะคะปึ๊บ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 อ๋อนั่นไงปอเจอแล้วค่ะสวัสดีครับสาวน้อยนี่มันนี่สิเออฮะเฮ้ยรุ่นพี่มาอู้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 เฮ้ยรุ่นพี่ตามมาทำไมเนี่ยขำดีกว่าค่ะย่า
What's with you?
Welcome home, big brother!
ย่า ย่าย่า ย่า
How was your day?
อันนี้คือเป็นเสียงขำของตัวเรานะคะทุกคนแล้วคือเราเนี่ยเพิ่งรู้ว่ารุ่นพี่เนี่ยก็คือเป็นวิญญาณตามติดตัวเราจริงๆนะคะทุกคนคือเราไปไหนไม่ได้เลยค่ะดูดิอะไรเนี่ยรุ่นพี่โอ้โหหรือว่ารุ่นพี่เนี่ยแบบว่าเฮ้ยทำไงดีวะเฮ้ยน้องสาวฉันฆ่าคนอีกแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ปะมีคนตกใจเต็มเลยนะคะเฮ้ยโอ้โหอาจารย์ใหญ่แต่งตัวโคตรน่ารักอะดูดิเฮ้ยเกินไปปะวะคือแบบจะมาแต่งตัวน่ารักกว่าเราไม่ได้นะคะเนี่ยเราไม่ยอมนะเออเราไม่ยอมนะเอาดีอุ้ยมีคนตกใจเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเฮ้ยมีคนมาฟ้องอาจารย์แล้วเหรอนั่นไง
Tell me all Dead. Lead me to them.
มีคนฟ้องอาจารย์แล้วนะคะเออไม่ได้การแล้วค่ะทุกคนเอออุ้ยอัน นี้
There's been a death at Academy High School.
อุ้ย
We need help right away.
ห้องนี้มีของเล่นด้วยอ่ะทุกคนเห็นปะเอ้ยห้องนี้มีของเล่นด้วยเหรออันนี้มันคืออะไรวะอุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ก็คือว่าเราเนี่ยแอบอยู่ในกล่องได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณครู
What have you done?
อะไรอ่ะ อะไร เฮ้ย
Stop right now!
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย รุ่นพี่ รุ่นพี่ช่วยด้วย รุ่นพี่ คุณครูจะมาเอาหนูแล้ว คุณแม่ เฮ้ย นี่คือฉันโดนคุณครูกดหัวเลยเหรอเนี่ย โอ้โห คือแบบโหดร้ายมากๆเลยอ่ะแก โอ้ my god แต่ว่าตอนนี้นะคะ คือปอเนี่ยรำคาญรุ่นพี่ค่ะ คือเลิกตามก่อนได้ไหมรุ่นพี่ จริง หวังว่า เฮ้ย จะบอกว่ารอบนี้นะคะทุกคน รุ่นพี่เนี่ยไม่ตามเราว่ะ <laughs> รุ่นพี่คะ ดีแล้วล่ะค่ะ อย่าตามหนูมาเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยหนูเนี่ยจะทำงานไม่สะดวกนะคะรุ่นพี่ อ้าว รอบนี้นะคะ ไม่มีอุปกรณ์ว่ะ เอ้า ทำไงดีล่ะคะทุกคน คืออุปกรณ์ของเราหายไปไหนคะเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ในเมื่ออุปกรณ์เราหายไปใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็ยังมีนะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ มันคือดินสอยักษ์นะคะทุกคน เป็นยังไงล่ะคะ โคตรใหญ่เลยค่ะ คือว่าตัวเราเนี่ยจะเป็นเด็กผู้หญิงที่ชอบสีชมพูนะคะ เป็นผู้หญิงหวานๆแบบว่าน่ารักอะทุกคนก็เลยแบบกลับมาเล่นมอดนี้ดีกว่านะคะ เฮ้ยหวัดดี พวกแกจะไปทำอะไรกันเลยจ๊ะ อ้อ นี่ไง พวกเขาเนี่ยเป็นเด็กติดเกมนะคะ ก็จะมาอยู่ในห้องนี้กันนะคะ <laughs> เดี๋ยวแกก็จะได้รู้ อืมเนี่ย เออ โห โหดจัด อือหือ ทะลุถึงหน้าอกเลยนะคะ หูแบบ มันโหดมากเลยอะ มันโหดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ โอ้โห โห จะบอกว่าพอรุ่นพี่นะคะ ไม่เดินตามเราเนี่ย เราอะก็คือกลายเป็นเด็กแบบคลั่งไปเลยอะค่ะ ทุกคนค่ะ คือแบบฆ่าไม่เลือกหน้าเลยนะคะ ทุกคน โอ้ ขำก่อน
Yeah, yeah. Welcome home, big brother!
คือเป็นท่าขำของ เรานะคะทุก
How was your day?
คน
Tell me all about it!
โคตรน่ารักเลยอ่ะจริง เอาละค่ะทุกคน เฮ้ย เราจะลืมดินสอไม่ได้เลยนะคะ แต่ปอขอกลับไปหารุ่นพี่แล้วกันนะคะเฮ้ยแบบมันน่ากลัวมากๆเลยว่ะแกจริงโคตรน่ากลัว อุปกรณ์ที่มีตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่ตอนช่วงแรกๆเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเราตายหรือว่าโดนจับได้นะก็คือมันจะหายไปทันทีเลยนะคะ ทุกคน เออ ก็นั่นเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ปอก็ต้องขอจบคลิปนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบมอดนี้กันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอ ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน